สวัสดีครับ FC วันนี้ลุงหวดพามาดูเส้นทางที่สุดของบ้านหนองแม่นาครับผม ตรงนี้เป็นถนน ข้างล่างจะเป็นน้ำเข็กนะฮะลงพิษโลก ตรงนี้จะเป็นเส้นทางสุดพอดีครับผม เป็นถนนหมายเลข0นะตรงนี้เป็นสวนแม่ย่าศาลแม่ย่าที่ชาวบ้านที่นี่เขา กราบไหว้ครับผมเป็นความเชื่อเนาะทางเข้าบ้านหนองแม่นาครับผม นะฮะ ตรงนี้เป็นฐานสองหนองแม่นานะฮะที่ทางเข้าแก่งมะจัน เส้นทางมาก็สุดพอดีครับผม เมื่อก่อนตรงนี้ต้นไทรใหญ่นะโค่นไปแล้วครับผม เนี่ยข้างล่างเป็นน้ำเข็กไหลลงพิษโลกออกหลังค่ายสลิดไปทางนู้นประมาณนั้นครับผมครับ นี่ฐานสองหนองแม่นาฮะ ทางแก่งมะละจันปีหน้าก็มาดูแมงกะพรุนใหม่ครับผมปีนี้ก็ปิดแล้ว ครับนี่เป็นรอนทางเส้นทางหมายเลข0นะทางตันพอดีครับผม ตรงขวามือเป็นฐานสองหนองแม่นานะ FC ก็มีเจ้าที่ดูแลป่าอยู่นี่ฮะ ทักป่าอยู่นี่ครับผม ครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ให้ดูทางตันบ้านหนองแม่นาครับ